สนุกเล่น Podcast Four Horsemen of the Apocalypse หรือสี่จตุรอาชา ผู้พิพากษาวันสิ้นโลก ตามตำนานเล่าว่าพระเจ้าจะทรงเปิดผนึกดวงจิต ที่ได้ผนึกเอาไว้ออกมาทีละดวง เพื่อนำเอาสี่จตุรอาชาออกมาใช้ในยามที่โลกถึงวันพิพากษา เราคงเคยได้ยินตำนานวันสิ้นโลกกันมาบ้างแล้ว และนี่ก็เป็นอีกหนึ่งตำนานที่พูดถึงวันสิ้นโลกเช่นกัน โดยสี่จตุรอาชาจะนำพามนุษย์ไปสู่วันสิ้นโลกอย่างแท้จริง เรามาทำความรู้จักกับพวกเขาว่าสี่จตุรอาชานั้นมีใครบ้าง หนึ่ง White House Strike จตุรอาชาองค์แรกคือตัวแทนของโรคระบาด ที่ในพระคัมภีร์ได้ระบุมาว่าจะปรากฏในรูปลักษณ์ของอัศวินขี่ม้าขาว ที่สวมมงกุฎและถือคันศรไว้ในมือ จตุรอาชาตนนี้จะนำพามาซึ่งโรคระบาด ที่ทำให้เรามนุษย์ต้องทนทุกข์ทรมานกับการแพร่กระจายของโรคระบาด ที่ฆ่าชีวิตของเพื่อน คนรัก หรือแม้แต่คนในครอบครัวไป สอง Red Hot War จตุรอาชาตนที่สอง มาในรูปลักษณ์ของอัศวินขี่ม้าสีแดง และกวัดแกว่งดาบที่มีประกายไฟขนาดใหญ่ออกมา ซึ่งจตุรอาชาตนนี้เป็นตัวแทนของสงคราม ที่ทำให้มนุษย์เข่นฆ่าต่อสู้กัน จากการแย่งชิงดินแดนทรัพย์สมบัติ หรือเพียงเพราะว่าความคิดเห็นไม่ตรงกัน จึงได้ทำสงครามห้ามหันกันจนพินาศ สาม Black Horse Famine จตุรอาชาตนที่สาม จะมาในรูปลักษณ์ของอัศวินขี่ม้าสีดำ ในมือถือตราชั่ง เป็นสัญลักษณ์ของความอดอยากทั้งมวล ซึ่งเป็นผลพวงจากการทำสงคราม ที่ทำให้ทรัพยากรจำนวนมากต้องหมดไปจากการเข่นฆ่ากันนั่นเอง โดยความอดอยากนั้นก็สามารถฆ่าชีวิตของมนุษย์ที่ยังเหลือรอดจากจตุรอาชาตนก่อนได้เป็นจำนวนมาก แต่จริงๆแล้ว ความอดอยากก็ไม่ได้เกิดขึ้นเฉพาะช่วงสงครามเท่านั้น สี่ Pale Horse Death จตุรอาชาตนสุดท้าย ที่มีรูปลักษณ์เป็นอัศวินโครงกระดูก ขี่บนหลังม้าสีเขียวหม่น จตุรอาชาตนนี้เป็นตัวแทนในนามของความตาย เป็นจตุรอาชาที่มีพลังอำนาจมากที่สุดในเหล่าสี่พี่น้อง และจะปรากฏตัวขึ้นหลังจากที่พี่น้องทั้งสามออกมาโลดเล่นอยู่บนโลกใบนี้แล้ว เพื่อมามอบความตายให้กับมนุษย์โลก ที่ยังหลงเหลืออยู่จากการอาละวาดของจตุรอาชาตนอื่นๆก่อนหน้านี้ ให้หมดสิ้นไปจากโลกใบนี้ และเพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไร คอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับ ขอบคุณสำหรับการรับฟัง ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ